สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มีเมนูแซ่บๆ มาฝากอีกแล้วจ้า ตำซั่วแค็ปหมูจ้าพี่น้อง มากินนำกัน แค่เว้ากันน้ำลายแตกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ได้กระถินริมรั้วคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้า งามบักคักพี่น้องเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งยอดผักเกษตร พี่น้องจ้า แล้วกะผักขาจ้ะพี่น้อง งามๆ อ่อนๆ มีแกล้มแค็ปหมูนะจ้ะพี่น้อง เทิงตำเทิงแกล้มจ้ะ มาพี่น้อง น้ำลายแตก มากินนำกันจ้ะ ยั่วๆ คำใหญ่ๆ พี่น้องจ้า พุ้นนะ แซ่บคักพี่น้อง ตามด้วยผักเกษตรเนาะพี่น้อง ยอดงามๆ คุยเนาะพี่น้อง มา คำใหญ่ๆ จ้ะ ฟินเวอร์พี่น้องจ๋า เบิ่ง เส้นขนมจีนนะพี่น้อง เส้นน้อยๆ มาพี่น้อง กินบ่ปากบ่เว้า แซ่บหลายจ้ะ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆ มื้อนี้ชีวิตรันทดขนาดพี่น้อง กินตำซั่วตากฝนพี่น้องเอ้ย ให้มันได้ล้านวิวเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนกินน่ะบ่ตกเด้พี่น้อง มันเป็นตอนกิน ตอนใหม่ๆ พอตั้งสิกิน โอ้ย ฝนตกซะ โอ้ย พี่น้อง ไปแล้วจ้า ฝนตกค่ำ คำแบบนั้นพี่น้อง ขาดความสุข ความแซ่บจ้ะ แต่ก็ดีพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้ฮ้อนเนาะจ้ะ ไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ฝนตกค่ำเปียกแล้วพี่น้อง